สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่โอ๊ะโอ๋ Know How นะคะ จากคลิปที่แล้วที่เราได้ทำซุกี้ใส่ใบกระเทียมป่ากันแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาไปเก็บกระเทียมป่ากันจ้า มาดูกันค่ะว่าใบกระเทียมป่าเป็นยังไง เปรียบเทียบและสังเกตยังไงกับต้นดอกไม้นะคะ ที่ทุกคนชอบเก็บผิดกันนะคะ ซึ่งใบเขาจะคล้ายกันมากเลย เราจะเปรียบเทียบกันให้เห็นกันในคลิปนี้เลยนะคะ พร้อมแล้วก็ออกเดินทางกันเลยจ้า เราจะเดินไปตามแม่น้ำอีซ่านะคะ ซึ่งตัวนี้อ่านี่เห็นไหมเราเดินไปเรื่อยๆค่ะ คือแถวนี้จะแห้งแล้งมากเลยค่ะ ในใจก็คิดว่า เอ๊ะ เจ้ากระเทียมป่าที่จริงน้องเขาจะชอบความชื้นมากเลยนะคะ แถวนี้แห้งมากเลย คิดว่าคงจะไม่ขึ้น เราก็เลยตามหาที่สถานที่ที่ชื้นๆหน่อยนะคะ แล้วเราก็เดินไปเรื่อยๆ เราก็มาเจอแหล่งน้ำนะคะ นี่สวยงามมากเลยค่ะ อืม บรรยากาศดีมากเลย แล้วก็เราก็ไปเจอลำน้ำ เราก็คิดว่า อ่า ถ้ามีลำน้ำน้องเขาอาจจะอยู่แถวๆนี้ ด้วยความที่ใจ อ่ะ เราต้องหาให้เจอ เราก็เลยตามนะคะ พยายามเดินเข้าไปในป่านะ ก็มาเจอแหล่งน้ำ แล้วคิดว่า อ่ะ ยังไงก็ต้องเจอ เนี่ยลำน้ำอีกแล้ว บุกป่าฝ่าดงมาถึงขนาดนี้ต้องหาให้เจอนะคะ ก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ คิดว่ายังไงก็ต้องเจอแหละ แล้วก็ข้างทางเราก็เจอนิดนึงนะคะ แล้วเราก็เจอน้องกระเทียมป่า เย้ ดีใจจริงๆเลยนะคะ ดีใจมากเลยนะคะ ทีนี้เราจะมาเปรียบเทียบกันนะคะ ว่าใบกระเทียมป่าแตกต่างกับดอกไม้ยังไงนะคะ เนี่ย เออ เนี่ยนะคะ ใบเขาจะเป็นสักๆนะคะ ด้านหน้าด้านหลังเทียบได้เลยค่ะ เวลาเราหักนี่ก็จะดังกรอบแกรบเลยนะคะ ถ้าเป็นต้นดอกไม้ใบเขาจะลื่นแล้วก็เงามากเลยค่ะ ถ้าเราหักนี่จะไม่มีเสียงอะไรเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เทียบลำต้นนะคะ ลำต้นกระเทียมนี่เขาจะมีปลอกขาวๆตรงด้านล่างลำต้นนะคะ แล้วก็จะมีใบขึ้นสลับสับกันอ่านะคะ แล้วก็แต่ว่าถ้าต้นดอกไม้ชนิดกล็อกเคนนะคะ เขาจะขึ้นเป็นคู่ค่ะ ใบขึ้นเป็นคู่ แล้วก็ จะมีดอกขาวๆ ถ้ามีดอกขาวๆนี่จะสังเกตง่าย แต่ถ้าไม่มีดอกคือจะเปรียบเทียบยากนะคะ อันนี้คือดอกเมื่อกี้คือดอกของกระเทียมป่านะคะ ดูแตกต่างกันมากเลยค่ะ เนี่ยเราเริ่มเก็บเลย อันนี้คือเก็บในป่านะคะ เนี่ยถึงจะติดถนนก็จริงแต่ว่าไม่มีสุนัขมาเดิน ไม่มีน้องหมามาเดินนะคะ เพราะอยู่ไกลอยู่ลึกมากนะคะ เนี่ยเราก็เก็บได้เยอะเลยค่ะ เนี่ยเงียบสงบมากเลย แต่เก็บคนเดียวเหงามากเลย อืม เสียดายไม่มีเพื่อนไปเก็บด้วยนะคะ ด้วย สถานการณ์โควิดนะคะ ทำไงได้ นี่ค่ะ เก็บพืชผักในป่ามากินนะคะ ประหยัดด้วย <laughs> นี่ค่ะ ได้เยอะเลยเต็มถุงนะคะ อืม
Ja, Wahnsinn, das, da ist wirklich viel. Ja, Wahnsinn. Aber da haben wir viel schönere.
อืม เต็มเลย ตรงนี้ก็เต็ม แต่ว่าตรงนี้ไม่เก็บ
Wahnsinn, das ist viel.
ใกล้ทางคนเดินเกิน นี่ค่ะ ส่วนอีกจุดหนึ่งที่เรามาดูกันมาเก็บกันนะคะ นี่ค่ะ เขาจะมีหลายชั้นมากเลยนะคะ แต่ชั้นข้างล่างเห็นไหมคะ ตรงนั้นจะคนเดินเยอะมากเลย แต่นี้เราคือขึ้นมาชั้นบนสุดของของเขาเล็กๆใกล้ๆเมืองนะคะ แต่มันจะอยู่เป็นเหมือนทางลาดนะคะ เราก็จะมาเก็บตรงมุมที่ทางลาดๆชันๆนะคะ คือน้องหมาเขาจะไม่ขึ้นไปฉี่อยู่แล้วคงลื่นแน่นอนนะคะ เราจะไปเก็บตรงที่ลาดๆชันๆหน่อยนะคะ เนี่ยตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ อืม เราได้เยอะแล้วนะคะ เรากลับมาบ้านกันค่ะ เอาต้นมาปลูกด้วยนะคะ เผื่อว่าเขาจะขึ้นบ้างปีหน้าจะได้ไม่ต้องไปเก็บในป่า แต่มาดูกันนะคะ ว่ามันจะขึ้นหรือเปล่า เนี่ยถอนมาทั้งรากเลยค่ะ แต่เอามาไม่เยอะนะคะ พอปลูกค่ะ อืม รักษาระบบนิเวศวิทยาไว้ด้วย นี่ค่ะได้เต็มเลยนะคะ เราก็จะมาล้างทำความสะอาดนะคะ เราล้างทำความสะอาดเพื่อที่จะเอาเห็บเอาหมัดป่านะคะ เราไม่รู้นะคะว่ามีแมลงอะไรบ้าง เราต้องทำความสะอาดนะคะ ไม่อยากให้ค้างคืนทิ้งไว้นะคะ อืม ล้างแล้วก็สะเด็ดน้ำทิ้งไว้นะคะ อืม อวบมากเลย มีแต่ยอดสวยๆนะคะ อืม น่าทานทั้งนั้นเลย ไปทำเมนูโปรดได้เลยจ้า ผัดน้ำมันหอยนะคะ เนี่ยค่ะ เมนูผัดน้ำมันหอยทำไว้แล้ว ยังมีเหลืออีกเยอะนะคะ เราจะทำการแพ็คนะคะ ใส่เครื่องสุญญากาศนะคะ เพื่อที่จะเก็บเข้าตู้เย็นหรือว่าแช่ช่องแข็งเอาไว้ทานนานๆนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นเครื่องอย่างนี้ตัดตามขนาดที่เราต้องการ ใส่ในปริมาณที่เราเอ่อจะเอาออกมาใช้แค่เอามาผัดมาปรุงอาหารต่อครั้งนะคะ อืม เราจะได้ใบที่สดๆนะคะ เก็บไว้ทานนานๆเนี่ยค่ะ ไล่ลมออกไปนะคะ แล้วเก็บเข้าตู้เย็น ส่วนตัวจะเก็บเข้าช่องแข็งไว้ด้วยค่ะ ค่ะ วันนี้เราอยู่ด้วยกันนานยาวนานมากเลยนะคะ ตั้งแต่เข้าป่าจนมาถึงบ้านนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ โอ้โอโนฮาวนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ Dankeschön Tschüss.